มีนายเดชเนี่ย นายเดชอายุ 39 ปี มีอาชีพคือเก็บลูกมะพร้าวในสวนที่จังหวัดชุมพร มาพบแพทย์ด้วยอาการเสียดแทงในอก เดินมาลักษณะเอามือกุมอกตอนมาหาหมอนะ คือเหมือนปวดอกมากๆอ่ะ แพทย์จึงถาม คือเราเป็นหมอเรานั่งอยู่โต๊ะใช่ไหม พอมีคนไข้มาหา แล้วก็เอามือกุมอกมาหาเนี่ย เราก็ถามคนไข้ว่า ไม่สบายเป็นไรคะ คนไข้ก็บอกว่า โอ้เจ็บหน้าอก เสียดแทงในอก หายใจไม่ได้ คำถามต่อไปเราก็ถามว่าเป็นมากี่วัน แล้วก็เขาบอกว่าอาการเนี้ยเป็นหายหายมา2 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ เกิน2 สัปดาห์แล้วครับ เกิน2 สัปดาห์แล้วหมายถึงเกิน 14 วันไปแล้ว และทีนี้แพทย์ก็ถามว่าแล้วไปรักษาที่ไหนมาหรือยัง คนไข้ก็ตอบว่ายังเลย ยังไม่ได้ไปที่ไหนเลย มาที่นี่ที่แรก คิดว่าไม่เป็นไรมาก แต่วันนี้ปวดมากเลยมาหาหมอ ต่อมาหมอก็ถามว่า กินอาหารแล้วจุกตีขึ้นอกบ้างหรือเปล่า คนไข้ก็ตอบว่าเปล่าเลย เวลารับประทานอาหารก็เป็นปกติ แพทย์ก็ถามต่อไปว่า แล้วอุจจาระปัสสาวะมีสีอะไร คนไข้ก็บอกว่าอุจจาระไม่ปกติ มีท้องผูก ปัสสาวะนั้นเป็นสีแดง อุจจาระน่ะเป็นปกติ มีท้องผูกบ้างนิดหน่อย แต่ว่าปัสสาวะน่ะออกมาเป็นสีแดง เราจดไว้ปัสสาวะเป็นสีแดง คนไข้อายุ 39 มาหาหมอเจ็บหน้าอก แล้วก็เสียดแทงในอก ปัสสาวะเป็นสีแดง อาการจดไว้แค่นี้ แล้วก็แพทย์ก็ถามว่า แล้วในท้องอ่ะเหมือนมีลม มีเถาดานอยู่ในท้องหรือไม่ คนไข้ก็บอกว่ามันมีลมเป็นก้อน เป็นเถาดานแข็งๆในท้อง และก็ที่สำคัญคือมันปวดลามไปที่สันหลัง เสียดที่สันหลังมากๆ นอกจากว่าเขาจะเสียดแทงในอก เอามือกุมอกมาแล้วเนี่ย เขายังเสียดแทงไปที่กระดูกสันหลัง มีลมเป็นก้อนเป็นเถาดานแข็งๆในท้องอีก อาการเขาคือมีลมเป็นก้อนเป็นเถาดานแข็งๆในท้อง ปวดลามไปเสียดไปที่กระดูกสันหลัง แล้วก็ แพทย์ก็ถามอีกว่า แล้วคุณน่ะเคยประสบอุบัติเหตุมาก่อนหรือเปล่า คนไข้ก็ตอบว่า เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วไปรับจ้างเก็บลูกมะพร้าวน้ำหอม เกิดพลัดตกลงมา เพราะเจองูอยู่บนต้นมะพร้าวตกใจไม่ทันระวัง เลยพลาดตกลงจากต้นมะพร้าวแต่ไม่สูงนัก และคิดว่าไม่เป็นอะไรแค่ฟกช้ำ ถ้าท่าน เป็นหมอท่านจะวินิจฉัยผู้ป่วยว่าเป็นโรคอะไร อยู่ในคัมภีร์อะไร ใช้ยาตำรับใด
องคสูตร
องคสูตรทำไมเอาองคสูตรคะ
เห็นตกต้นไม้และสีแดง
ต้นไม้แล้วฉี่แดงอยู่หน้าไหนองคสูตร
เดา
องคสูตรใช่ไหม
ตอนแรกว่าจะกร่อนเถาแล้ว
องคสูตร
เดี๋ยวเปิดกันนะ
องคสูตร องคสูตรตรงไหนที่ชี้ไปว่าตกต้นไม้แล้วฉี่สีแดง
ตอนแรกจะอมุตคาตแต่มันเป็นของผู้หญิงไง
มุตคาต
มุตคาต
มุตคาตเป็นได้ทั้งหญิงและชาย
อ๋อมุตคาตชายหญิงเนาะ มุตคาตมุตคาต
ค่ะ มุตกิจของผู้หญิง
เออมุตคาต
พี่แดงเอามุตคาต
จ้ะ
ทำไมเอามุตคาต
ก็มันฉี่แดง
อันที่หนึ่งอันที่สอง
แต่มันไม่ขุ่นข้นเนาะ
อันที่สองล่ะ
มันตกต้นไม้
ปลูกต้นไม้ แล้วก็อาการพี่แดงอ่านอาการของมุตคาตหน่อยหน้า13
เดี๋ยวนะดูก่อนว่าใช่ไหมเนาะ
หน้า13เล่ม2
องคสูตรมันเกี่ยวกับเดือน โอ้องคสูตรมีเจ็บกระดูกสันหลังด้วยนะ วัดสัน วัดสัน8 9 10เขาเดือนอะไรนะ
อันนี้เขาไม่ได้บอกเดือนนะ เขาก็ที่แรกเขาก็ปวดธรรมดานี่แหละ แต่เขาก็ไม่ได้ไปหาหมอจนมาเกิดอุบัติเหตุก็เลยคิดว่ามันอาจ จะมีอะไรที่ไปกระทบแล้วทำให้เขาปวดมากขึ้นเขาทนไม่ได้ คือว่ามีอาการจุกเสียดตีขึ้นอก เขาก็เลยมาหาหมออุจจาระปัสสาวะ ปกติหรือเปล่าหมอถามเขาบอกอุจจาระปกติท้องผูกบ้างปัสสาวะเป็นสีแดง
อีกมีอันนึงก็คือ
พอปัสสาวะเขาเป็นสีแดงเนี่ยเขารู้สึกตกใจ พอปัสสาวะออกมาเป็นสีแดงแต่อุจจาระเขาปกตินะเขาตกใจเขาเลยมาหาหมอหมอก็ถามพอหมอถามว่า แล้วมีเถามีดานในท้องไหมเขาก็บอกว่าเป็นลมก้อนแข็งๆเป็นเถาดานในท้อง แล้วก็ปวดลามไปถึงกระดูกสันหลังเนี่ย ปวดลามไปเสียดไปที่กระดูกสันหลัง แล้วก็ บอกหมอหมอก็ถามว่าเคยประสบอุบัติเหตุไหม เขาก็บอกว่า2 สัปดาห์ก่อนนะเขาตกต้นมะพร้าว เพราะว่าเขาเจองูบนมะพร้าวท่านวินิจฉัยว่าเป็นยังไง พี่แดงบอกว่าเป็นมุตคาต
มุตคาตมันเป็นแต่ไม่
พี่แดงอ่านอาการมุตคาตสิ
แดง มุตคาต
คะ
มันกระทบชอกช้ำและแดงขุ่นข้นแต่มันแดงเฉยๆใช่ไหมมันขุ่นข้นไม่มีแล้วก็
พี่จะเอามุตคาตไหมเนี่ยถ้างั้นอ่ะ
มุตคาตได้ครึ่งเดียวแต่ไปดูกร่อนเถามันก็คล้ายๆกร่อนเถา
กล่อนเถาหน้าไหนคะ
มุตคาตผสมกร่อนเถา
กล่อนเถาผสมมุตคาต
กร่อนเถาจะเป็นหน้า เดี๋ยวนะ
กล่อนเถาหน้า22เล่ม2
อ่า
เกิดเป็นลมสันตคาตปัตตคาตแล่นเข้าไปลำไส้ให้เส้นพอง
อันนั้นน้ำมูดแดง
เส้นขวางหัวหนาวบรรจงเกลียวข้าง อาการมัน ทำให้อาการดุจผีปวกมันไม่เข้านะ
ผสมผสาน เข้าไหม
กล่อนเท้าไม่เข้าค่ะกล่อนเท้าออกนอกเส้น
แล้วมีอะไร
กล่อนเท้า
สันต
อีกนะ
ไม่เข้า
ฆาตเข้าไหม สันตฆาตเกิดเพื่อโลหิตแห้ง
สันตคาต สันตคาตเกิดเพื่อโลหิตแห้งสันตคาตเพื่อกล่อนแห้ง สันตคาตปัตตคาตสันตคาตเพื่อโลหิตแห้ง ถ้าบังเกิดแก่สตรีว่าด้วยโลหิตเดินมิสะดวก กลุ่มกันเป็นก้อนอันนี้มันเกิดแก่สตรี ถ้าบุรุษก็เกิดเนาะบุรุษ
บรรทัดที่สอง
คือตกต้นไม้ทุบของโบยตีพิการช้ำในอกโลหิตจึงเกาะกันเป็นก้อนดานกระทำ ให้ร้อนเสียดแน่นยอกสันหลังถ้ากินยา อันนี้ก็เข้า พอเข้าสันตคาต อันนี้ก็คล้ายแต่ยังไม่ถูกนะ
อืมอันนี้ ยังไม่ถูกเหรอ
อันนี้ก็คล้ายแต่ยังไม่ถูก ทำไมถึงยังไม่ถูก
ยังไม่ถูก
มีอันที่ถูก
เพราะว่า
มีอันที่ถูกกว่านี้อีก
มันฉี่ไม่แดงอ่ะ
สีแดง
มันบอกว่าเนี่ยของบุรุษถ้าบุรุษว่าด้วยไข้อันพึงพิฆาตคือตกต้นไม้ตกต้นไม้เข้าถูกทุกของโบยตีพิการช้ำในอกโลหิตจึงเกาะกันเป็นก้อนดานกระทำให้ร้อนเสียดแน่นยอกสันหลังอันนี้ก็ถูก
อ่า
แล้วก็
ก้อนดาน
โลหิตละลายทั้งที่ เป็นก้อนลงสู่ช่องทวารหนักชื่อว่าอสันโลหิตหรืออสาธิยโรค อาการตรงเนี้ย มัน มันไม่ได้บอก สี มันไม่ได้บอกสีของน้ำปัสสาวะเลยเนาะ
เยาลองอ่านคำถามอีกรอบค่ะ
คำถามมันเป็นแบบเรื่องเล่านะแม่
เออเออ
เดี๋ยวสรุปคำถามให้แม่นะ
เออค่ะค่ะ
คนไข้นี่ไปหาหมอ เพราะว่ารู้สึกปวดแสบปวดเสียด ปวดเสียดแทงในอก แล้วก็เอามือกุมอกเดินเข้าไปหาหมอหมอก็ถามว่าเป็นอะไร คนไข้ก็ตอบว่ารู้สึก เจ็บหน้าอกเสียดแทงร้อนในอกหายใจไม่สะดวก หมอถามว่าเป็นมากี่วันแกบอกว่าโอ้เกิน2
ค่ะ
สัปดาห์แล้ว แล้วก็หมอก็ถามไปรักษาที่ไหนมาแกก็บอกยังไม่มาไปที่ไหนเลยรักษาที่นี่ที่แรก แล้วก็ หมอก็ถามว่ากินข้าวแล้วรู้สึกยังไงเขาก็บอกว่ากินข้าวแล้วรู้สึกจุกเสียดตีขึ้นอกบ้างไหมแกก็บอกว่าไม่กินข้าวเป็นปกติดี อุจจาระปัสสาวะยังไงเป็นสีอะไรยังไงแกบอกว่าอุจจาระปกติ มีท้องผูกบ้าง แต่ปัสสาวะออกมาเป็นสีแดง แล้วก็หมอก็ถามว่า ในท้องเหมือนลมเถาดานอยู่ในท้องหรือไม่ คนไข้ตอบนะ ใช่มันเหมือนมีลมก้อนเถาดานแข็งในท้อง และที่สำคัญมันปวดลามไปที่สันหลัง ปวดเสียดที่สันหลังมากๆเลยแกบอก หมอก็เลยถามว่าเคยประสบอุบัติเหตุมาไหม แกบอกว่า2 สัปดาห์ก่อนๆนู้นแกไปเก็บมะพร้าวเจองูเขียวแล้วเลยปล่อยมือออกจากต้นมะพร้าวแกก็เลยตกมะพร้าว แล้วทีเนี้ยเราจะวินิจฉัยว่ายังไงจากอาการที่เกิดขึ้น
แม่ว่านี่ละสันทคาตเกิดเพื่อโลหิตแห้ง เพราะว่าอาการมันใช่หมดเลย เสียดแทงยอดถึงสันหลัง
ใช่หมดเลยใช่ไหม
แล้วก็รอยแล้วก็เป็นก้อนดาน ที่เขาบอกเป็นก้อนดาน
อืม
ทีนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มี มันจะไม่มีว่าปัสสาวะเป็นสีอะไร มันพูดเฉพาะเลือด
อืม
แต่แม่มองว่าเมื่อมันกระทบชอกช้ำนี่ทั้งระบบปัสสาวะอุจจาระเนี่ยมันกระทบหมดแหละ
อืม
อาการที่เขาพูดมาเนี่ยมันใช่หมดเลย แม่ก็เลยลงความเห็นว่าเป็นสันนิฆาตประเภทที่หนึ่งเกิดเพื่อโลหิตแห้ง พอกินยาอันร้อนเข้าไปเนี่ยเขาก็จะพูดเฉพาะเรื่องเลือด
ส่วนนะคะเกิดเพื่อโลหิต อืม
แต่ว่าแม่ว่ามันรวมทั้งเลือดรวมทั้งน้ำปัสสาวะเนี่ยมันกระทบหมดนะคะทุกอาการแม่ก็เลยเอาข้อหนึ่งนะคะ สันทคาตข้อหนึ่งนี่แหละค่ะ
อืม
พี่มั่งพี่บ้าง พี่มาอ่านเจอโทสันตคาตหน้า11เอ้ยหน้า17น่ะลองอ่านดูเหมือนเลยเป๊ะ
17 17
พี่เจนเจ้าหันโทสันตคาต วรรคสองของบุรุษ
ใช่ไหม
ค่ะอ่านวรรคสองของบุรุษ หน้า17
ใช่โทสันตคาต
พี่ลองอ่านอาการโทสันตคาตหน้า 17
เอาให้พี่อ่านใช่ไหม
ค่ะ
โทสันตคาต ย่อมเกิดแต่ชายหญิงทั้งหลายถ้าสตรีเป็นด้วยโลหิตฤดูแห้งเป็นก้อน เท่าไข่ไก่ติดสันหลัง ข้าง ติดสันหลังข้างใน เจ็บหลังบิดตัวอยู่ประมาณ 14-15 วันคั้นนานเข้ามักจะเป็นลมจุก แดก ลมจุกแล้วก็แดกดังจะขาดใจ ถ้ากินเผ็ดร้อน ถ้ากินเผ็ดร้อนลงไปโลหิตนั้นก็จะแห้งเข้าจนได้ชื่อว่า สันนิด โลหิตทำให้เป็นโลหิตเป็นลิ่มเป็นแท่งเป็นก้อน ออกมาบางทีตกไปถึงทวารหนักทวารเบา เป็นดังสีชานหมากจางๆดุจดังดินสอพอง มันก็มีไอ้พวกฉี่ด้วยนะเพราะว่า ทวารหนักทวารเบาอ่ะ แล้วก็บุรุษครั้งแรก ที่จะเกิดโรคนี้ย่อมเป็นไข้พิษต่างๆคือ ว่าตกต้นไม้หกล้มถูกตีกระทบกระแทกต่างๆถ้ามีดังนี้ก็เป็น เพื่อโรคอัน พึงพิฆาตอำนาจอันถูก อำนาจอันทุบถองโบยตีซึ่งทำให้สาหัสชอกช้ำในอกในใจและโลหิตนั้น ก็คุม กันเข้าเป็นก้อนทำให้เจ็บ ร้อนเสียบแทงอก และเสียบสันหลังอาการต่างๆสมมติว่าเป็น ยอดภายใน ขันวางยาผิดโลหิตนั้นก็จะกระจายออกแล่น เข้าตามกระดูกสันหลัง ก็ได้ชื่อว่าเป็น สันนิ โลหิตลงสู่ทวารหนักทวารเบา บุคคลทั้งหลายก็จะเรียกว่าอาสันตฆาตเกิดเป็นไข้อันพิฆาตชอกช้ำ ปีศาจก็จะพลอยสิงสู่ ถ้ารู้ไม่ทันก็ตาย
อันนี้เข้าเลย
มันมีหลายข้อนะ
อันนี้เข้าเลยเข้าเลย
มันมีหลายข้อ
อันนี้เข้าเลยโทสันตคาต
เข้าข้อนี้แหละ ใช่ใช่ใช่
โทสันตคาตเข้า โทสันตคาต
14 15 วันเนี่ย
อืม
คำตอบมันคือโทสันตคาตในคัมภีร์มุจฉาปักขันธิกา
อืม อืมพอดีเปิดมาเห็น
ยาแก้โทสันตคาตตัวยา5ตัวหอยแครง จุ๊บแจงหอยขมยาดำ6สลึงน้ำยาอะไร
อืม เอามาแต่ไหนอ่ะ
ใช่ อยู่ในหนังสือมันเขียนเนี่ย
โอ้ในนี้ไม่มีไม่ออกแล้ว ก็ต้องแก้ปัสสาวะขาวข้นแดงเหลือง
เออยกออกเนาะอันนี้ไม่เอาเนาะ
เออ
ถ้าคำแนะนำล่ะเราจะแนะนำคนไข้ยังไง ถ้ายามันไม่ออกคำแนะนำมันเหมือนกันอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าในข้อสอบมันจะมีคำแนะนำนะเราจะแนะนำผู้ป่วยยังไง หลังจากให้ทานยาแล้ว เราจะแนะนำยังไง เพราะว่าอันเนี้ย ยาแก้ทูสันฆาตเนี่ยเขาคงไม่ออก
ใช่
ถ้าออกคือตัวสันฆาตตัวนี้ถ้าออกคือพอออกทฤษฎีเนาะ
อืม
ปฏิบัติคงไม่ออกเพราะว่าตัวยาไม่มีในหนังสือเรา
มันไม่มีในตัวยา
ตัวยาไม่เห็นมีเลยในหนังสือ แจงอะไรเนี่ย ไม่มีมีแต่ ถ้าจะออกโคตุลาวสาน่าจะออกที่สุด
อืม
ถ้าคนไข้เป็นอาการเนี้ยหลังจากให้ทานยาเราจะแนะนำเขายังไง การแนะนำคนไข้
พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้เยอะๆเพราะปัสสาวะมันเป็นช้ำเนาะ
โอเค ค่ะ ต้องขับออก
อืม ดื่มน้ำให้ได้พอเพียงแก่ร่างกายแล้วก็ให้พักผ่อน จะมีอะไรมากกว่านี้ถ้าเป็นพี่ก็ให้กินเหล้าเลยกระทุ้งพิษออกมา
อย่ากั้นปัสสาวะ
ใช่ใช่มันต้องเป็นยาเราอาจารย์เจ้าว่า
ดื่มน้ำอย่างน้อย 6 ถึง 8 แก้ว
กินเหล้ากับ
ใช่
ต้องยา
น้ำตาลทรายใช่ป่ะเนี่ย
แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็รับประทานอาหารมีประโยชน์
ใช่เหล้าน้ำตาลทรายจัดไปหมดเลย
สี่ข้อเนี้ยมีทุกโรคเลย สี่ข้อนี้มีทุกโรคอย่ากั้นปัสสาวะอุจจาระอย่า
ใช่ อืม
กั้นปัสสาวะอุจจาระแล้วก็ให้ดื่มน้ำ6 ถึง 8แก้วพักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จำไว้เลยสี่ข้อเนี้ยเอาไว้เขียนเราจะได้คะแนน5
อืม
คะแนนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย
รับประทานอาหารให้มีประโยชน์ห้ามกั้นอุจจาระปัสสาวะแล้วก็อะไรอีก
ต้องสี่อย่างนี้แหละ ดื่มน้ำวันละ6 ถึง 8แก้วพักผ่อนให้เพียงพอ
ดื่มน้ำมันตั้งแต่พักผ่อนให้เพียงพอได้สองข้อนี้ก็ถือว่าได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ
ได้แล้ว
เราจะใช้ยาขับเลือดอะไรได้ไหม
ยาเนี้ย
เหมือนกับ เออ ไม่ถ้าสมมุติว่าเราจะพยายามหายาที่อยู่ในเนี่ยในหนังสือเราเนี่ย ยาท้ายเล่มเนี่ย ได้ไหม
นั้นไอยาเนี่ยมันมีห้าตัว
ลองดูกัน
หอยจุ๊บแจหอยแครงหอยจุ๊บแจงหอยขมยาดำแล้วก็น้ำหญ้าชัย
เออ
แล้วก็เถาวัลย์เปรียงมันค่อนข้างมียาน้อยนะแม่ มีหอยสามตัว แล้วก็มียาดำ
หอยนี่มันโรคลำไส้แล้วนะนี่ มูกเมือกในลำไส้พวกหอยอ่ะ
หอย หอยแครงหอยจุ๊บแจงหอยขมไหม มันเอาหอยแครงหอยจุ๊บแจงหอยขม ยาดำ อืม
ไม่สมมุติว่า
มันเล่นนะว่าหอยปะเนี่ย
สมมุติว่าแม่จะใช้ยาพวกนี้ได้ไหม ยาอยู่ท้ายเล่มนี่แหละเราพยายามหาเอาเนี่ยขับอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย อย่างเช่นสมมุตินะปะสะไพยาไฟ
ยาตัวเนี้ยแม่ ตัวนี้ถ้าใช้ยา
เออ อืม
เราจะใช้ยาอะไรหลังบทเนี่ยเราจะใช้ยาอะไรมันใช้ได้แน่นอน
เออแม่ว่านี่อย่างเช่นเนี่ยยาขับโลหิตเนี่ยเออยาขับโลหิตนี่ล่า 142ว่า 143ว่าเออ
ได้แน่นอน อ่า ใช่ แม่ แม่แม่ แม่เอายาหน้า18ก่อน
อืม
หน้า
หน้า18
17กับ 18ก่อนเล่มสอง
18
อันนี้เราต้องท่องให้ได้หมดนะ17
18
18เล่มสองเนี่ยยาสี่ตัวเนี่ย แม่จะเอาเข้าตัวไหนในสี่ตัวนี้
แม่ว่ามันไม่เข้าตัวนั้นมันอ่อน
แล้วมันปัสสาวะออกมาเป็นสีแดงอ่ะแม่
อ่า แต่เขามี
ทำไมมันไม่เข้า
แม่มองว่าอย่างนี้แม่มองว่าเขาตกต้นไม้นี่14 15วันนี่จนเลือดคลั่งแล้วล่ะเป็นโทสันตฆาตแล้วมันหนักแล้วอ่ะมันไม่ใช่ทุลาวสาแล้ว
ค่ะ มันไม่ใช่ตีสัตว์มันไม่ใช่สันตคาตธรรมดาเกิน 14 วัน
อ่า มันไม่ใช่ใช่ใช่มันหนักเลยอ่ะมันโทสันตฆาตแล้วอ่ะ ความเห็นนะคะเพื่อนๆว่าไงคะ
อืม
แม่ว่ามันต้องใช้ยา พอสมควรแล้วมันเป็นมา14 15วันอ่ะ
มันบำรุงเลือดไหมในหน้า152อ่ะมันน่าใกล้เคียง
มันเป็นเขาเป็นดานแล้ว 152ใช่ไหม 152
ไม่งั้นก็ยาไฟประไลกันไปเลย
เอายาขับโลหิตเหรอ
ใช่ขับโลหิตไปเลย
เออ
แต่ว่าน่าจะใช้ภาษาไทยได้ด้วยซ้ำเนี่ย
อ่าเออเนี่ยแม่ว่าได้นะ แม่ว่าได้นะเยา
ใช่
ก็ขับเลือดที่มัน
ใช่
ค้างอยู่ใน
ใช่ใช่
ที่โดนมะพร้าวหล่นใส่เนี่ยออกนี่ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่แม่ว่าได้เดี๋ยวนี้
ไฟบรรลัยกันได้เลยเนี่ย
แก้ แก้ฟกช้ำนี่แก้โลหิตฤดูพิการไม่ใช่โลหิตก็เนี่ยเกี่ยวกับแก้มุตกิจเนี่ย แก้ฟกช้ำได้ด้วยเนี่ยฟกช้ำเลยเนี่ย ประสาทไพนี่
บำรุงโลหิตก็ดีนะบำรุงเลือด
อ่า
แก้โลหิตแห้งตึงเน่าร้าย
อ่า
เป็นชาหม
อ่า นี่ไงโลหิตเน่าร้ายเป็นชานหมากเนี่ยเนี่ยยาบำรุงโลหิตนี่
อืม ใช่ เนาะ
เออ ค่ะ
แล้วก็ขับเลือดได้ด้วย
ใช่ค่ะโลหิตเน่าเป็นน้ำ
บำรุงได้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชานหมากนี่ใช่เลย
ก่อนที่จะบำรุงเนี่ยเราต้องขับออกก่อนนะไอ้เน่าๆนะไปมาบำรุง
เออ เออ
ขับออกก็ไฟประไลกันเนี่ยขับเลือดร้ายเนี่ยขับโลหิตร้ายทั้งปวง
เออเออต้องทำออกก่อน อ่าอ่านี่แหละกลุ่มนี้นะแม่ว่าใช้ได้เลยค่ะ ค่ะ
ไปบรรลัยคันก็ได้แต่มันจะแรงไปไหมล่ะ
เนาะ
ใช่ไหมจันเจ้า
แล้วมันแรงไป
เอาภาษาไทยก่อนดีไหม
เออภาษาไทยนี่โอเคเลยเบาๆเออ
นี่เขาให้กินแค่หนึ่งหรือสองช้อนชาเอง
จันเจ้าแม่ว่าไฟประไลการมันจะหนักไปนะคะวางยาหนักไปไหม
มันแห้งกังแล้วไงก็เล่นจัดไปเลยเหล้าดองยาไปเลย
จัดไปเลยเหรอ
จ้ะ
เออครับ เจ้าไปเขียนอยู่ใน
คุณหมอ คุณหมอแต่ละคนจะให้คนไข้อันนี้นะ
สภาอ่านเมื่อ
เล่นเล่นโหด
เออ
อาจารย์เจ้า
เลย
เราไปเขียนในสภาอ่านเนาะ
เล่นแรงเล่นแรงงั้นก็เอายาขับโลหิตไปเลยหน้า143น่ะ
หมอจะขอชิมด้วยไง
เออ143ละลายสุรากินนะยาขับโลหิตนะเอาอย่างนั้นเหรออาจารย์เจ้า
เออ เร็วเร็วเร็วแม่น
เออ
พวกซ้ำในส่วนมากบ้านเฮาเนาะ มันสิกินนั่น
อ่า
เหล้าดองยาคือจะว่าล่ะ
แม่นแล้ว
เออ
กินเหล้า
ขับโลหิตเน่าร้ายทั้งปวง
พอตกปุ๊บพอตกต้นไม้ปุ๊บเขาก็กิน น้ำตาลบ่น้ำตาลกับเหล้าไปแล้ว
น้ำตาลทรายกับเหล้าแล้ว
น้ำตาลทรายกับเหล้าไปแล้วไม่งั้นเขาก็กินฉี่ตัวเองอ่ะไม่งั้นก็ฉี่คนใกล้เคียงนั่นแหละ
อืม อืม
<laughs> เดี๋ยวมันจะใส่อีก
เล่นกองปลากันเลยสมัยเด็กๆเห็นเขากินกันอ้วกแทบแตก
เออ
อืม
เราขับโลหิตเลยเนาะยาเราขับโลหิตแล้วก็บำรุงเนาะ
ขับโลหิตเลยกินสุราเลยอืม ง่ายนะนี่นะ
แล้วก็บำรุงเนาะ โอเค
ใช่แล้วค่อยบำรุงเอา
เออ โอเคโอ้วางยาเก่งมากเลยคุณหมอทั้งหลาย
ขับโลหิตแล้วก็บำรุงโลหิตไปเนาะสองขนาด
อืม ใช่ค่ะ
ฉันให้กินยาน้อยนะนี่ครั้งละ1 ถึง 2 ช้อนชาเนี่ยมันจะสู้โรคได้ไหมอะ
ก็มันหนักดูสิตัวยาแต่ละตัวโลดทนงอย่างเงี้ย
ตีกระตุกแก่นสแหมทะเล ไฟเดือนห้า
ไฟเดือนห้า
โอ
เออ้
เป้าทั้งสองกระเทียมหญ้ายองไฟ
อืม
หญ้าอยากย่ายในครัว สมัยนี้มันหาไม่เจอแล้วนะ เลือดทนงแดง
เออใช่ค่ะ
เทียนดำโอ้น่าสนเนาะเอามาดองเหล้านะ
เอากลุ่มนี้แหละเนาะ
ใช่เอากลุ่มนี้มาดองเหล้า
จัดการกับ <laughs> ไม่ใช่เราวางยาแล้วคนไข้แบบหนักมากเหรอวางยาหนักกว่าโรคหรือเปล่าเนี่ยฮึ
ปวดปวด นะก็ให้กินแค่ช้อนสองช้อนเองช้อนหนึ่งก็ช้อนชาใช่ไหมช้อนชานี่เป็น8
ค่ะ
ซีซีบอกหรือ4 ซีซี
จัก
4 ซีซี
เภสัช เภสัชกับบ่ผ่านก็เลยบ่ฮู้ค่ะ
สี่เนาะ 4 ซีซีช้อนชาถ้าช้อนของหวานนี่ก็8เนาะถ้าช้อนโต๊ะนี่ก็15เนาะ4 4 4 ซีซีได้กิน8 ซีซีเองสองช้อนเนี่ย
มันไม่แรงหรอกเพราะว่ากินน้อยมากช้อนชานิดเดียวเองช้อนชงกาแฟเรา
กินน้อย เนียน
อืม
กินแค่ถึงคอก็ไม่ถึงโรคแล้วนี่
ค่ะ
มันต้องกินสัก30
ค่ะ
ซีซีแหมมันถึงจะถึงท้อง
มันต้องกินเป็นเป๊ก
แมน กินแล้วร้อง
เพราะว่าเขาตกต้นไม้ด้วยมันต้องกินเป็นเป๊ก
<laughs> แม่นใช่
หลังจากกินยาขับโลหิตแล้วเนี่ยกินกี่วันเราถึงมากินยาบำรุงโลหิต
ขับโลหิตเน่า
ขับออก
มันแค่2
เออ
วันมันก็พอแล้ว
แล้วทีนี้เราก็มาบำรุงเนาะ
2 วันแล้วก็มา
ใช่
บำรุงเอา
ใช
บำรุงยา
่
เพราะว่า
บำรุงอะขนาดที่หนึ่ง
เพราะว่า เพราะว่าโลหิตเน่าเป็นน้ำชานหมากนี่เป็นแดงๆเนี่ย
อืม
อืมโอ้ได้เลยได้เลยค่ะ โอเค วางยาสองตัวนี่แหละค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็อธิบายไปในข้อสอบแล้วกันแต่ละคน
ขอบคุณนะคะ
<laughs>
แต่ละคนยังไงก็ได้ยา
เพราะเขาจะอ่านเหตุผล อาการก็คือโทสันตคาต ยาอะไรก็วางกันไป ถ้าเกิดว่าจะยังวางยาสำหรับปัสสาวะเนี่ย ก็ ถ้าจะจริงๆนะเราจะขับโลหิตเหล้าก็คือประสะไพล หรือไม่ก็ไฟประไลกัลป์แล้วแต่เราจะเลือกใช้ เสร็จแล้วเราจะใช้ยาตัวไหนต่อก็ต้องค่อยพิจารณากันไป
พี่ว่า พี่ว่ายาตัวไหนเขาก็ให้คะแนน
อืม
ถ้าเราตีโรคถูกอ่ะ
อืม
อ่า
แสดงว่าเราวิเคราะห์ได้เราเป็นหมอได้
เพราะว่า
อืม
เพราะว่าอาจารย์แต่ละคนยังว่าให้เราคิดอ่านในข้อสอบข้ออะไรเขาก็ยังวางยาไม่ตรงกันสักคนน่ะ
มัน อ๋อเขาให้วินิจฉัยตามใจคุณหมอใช่ป่ะนี่
ใช่ใช่
ตามใจคุณหมอ
โอ้ขอบคุณค่ะ
วินิจฉัยไปแล้วก็วางยาไปเราก็น่าจะวางยาแล้วก็รู้ว่าเวลากินเท่าไรอะไรเท่าไรเนี่ย น่าจะได้คะแนนอยู่